ชาวลัคนาราศีตุลถ้าดูแล้วนับตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนของปีที่แล้วจนถึงวันที่สิบสองพฤษภาคมปีนี้ดวงตกดวงโคตรตกดวงมีเคราะห์มีภัยป่วยเจ็บออดออดแอดแอดซ้ำซ้ำซักซากหรือมีเรื่องไม่สบายใจทำอะไรยังไม่ลงตัวบางอย่างก็ต้องยอมบางอย่างก็ต้องสมยอมจะไปฮึกเหิมเหิมเกริมในสิ่งใดๆนั้นยากมันเป็นอย่างนี้ เพราะดาวพฤหัสจรเป็นอะไร
เป็นมรณะกระดวงชะตาค่ะ
มันเข้าเกณฑ์พินทุบาทซึ่งเป็นเกณฑ์หลักในทางโหราศาสตร์ว่ามีเคราะห์ใหญ่
ค่ะ
ว่าด้วยระวิภุมมะทั้งโสราอาทิตย์นะ ภูมิมะอังคารโสราคือเสาปัญจะแก่ลัคนา คือเห็นไหมระวิภูมิมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาแปลว่าดาวอังคารดาวเสาร์โคจรเป็นห้ากระดวงชะตาในภพปุตตะเห็นไหมดาวเสาร์อยู่ในภพปุตตะเห็นไหม
ค่ะ เป็นห้า ค่ะ ค่ะ
จรมาตั้งแต่หนึ่งมีนาคมปีหกหกนู่นแน่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันเป็นพินทุบาทตัวที่หนึ่งนะละวิภูมิมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธเก้าจันกับชีวาจันคือจันชีวาชีโวชีวะคือพฤหัสจันกับชีวา
เป็น
แปดเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่า
ค่ะ ร้อนนิรันดร์
ร้อนนิรันดร์ร้อนนิรันดร์แปลว่าร้อนกายร้อนใจ
ค่ะ
นะ
ร้อนรุ่มใช่ไหมคะ
ร้อนมันต้องทุกข์สิมันเกิดจากมโนวิญญาณกายวิญญาณนะอาจารย์รู้เลยว่าไอ้สังขารอันเกิดจากการปรุงแต่งของธาตุทั้งหก ธาตุทั้งหกมีอะไรบ้างอาจารย์เปิ้ลรู้ไหมดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณ
ค่ะ
ธาตุทั้งหกนี้ถ้าสองธาตุผสมกันเมื่อไหร่
ค่ะ
มันจะเกิดสภาวะทุกข์สุข อันเป็นไปตามหลักธรรมหมายความว่าอย่างนี้ตา หูจมูกลิ้น กายใจ
ค่ะ
เนี่ยเรียกว่ามโนทวารเรียกว่าเป็น ลักษณะของภายใน ภายนอกคือตาเห็นรูปอันนี้เป็นภายนอกแล้ว
ค่ะ
หูได้ยินเสียงภายนอกแล้วมันจึงมีสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้นแน่นอนไอ้อะไรที่มันสองอย่างผสมกันเนี่ยตามหลักที่หลวงตาศรีสอนจะเกิดเป็นทุกข์ และมันจะทุกข์มากกว่าสุขปกติมันมีทั้งทุกข์และสุขนะ ทุกข์และสุขอันเกิดจาก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แน่นอนคุณต้องเกิดอันนี้ภาษาธรรมเลย มันเกิดทางทุกขเวทนามากกว่าสุขเวทนา ที่จะเกิดก่อมีเป็นกับชาวราศีตุลในสภาวะที่พระฤหัสบดีจรเป็นมรณะพระสดีเปรียบประดุจกุศลผลบุญคุณความดีที่ได้สร้างในกุศลทั้งหลายอดีตผ่านมาจนถึงปัจจุบันมีมากหรือน้อยตามแต่ละบุคคลที่เป็นไปวิเคราะห์จากพื้นดวงชะตาเดิม ยิ่งอาจารย์พฤษฎีเดิมเป็นมหาจักรนำหน้าดวงชะตามีมากพอจรเป็นมรณะคราวนี้ก็ต้องเสียมาก เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาคนเกิดราศีตุลจนถึงวันที่สิบสองพฤษภาคมปีนี้มันจึงมีเกณฑ์ข่าวเคราะห์มันจึงมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรใหญ่ๆมันจึงมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรและติดขัดอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่คือมหาภาคที่เราดูดวงกันจุลภาคณเวลานี้เดือนนี้มีนาคมมีนาคมจะเป็นยังไงอาจารย์เปิ้ลเราก็ต้องมาดูดาวจรอ้าวดาวจรขึ้นมานะจะเห็นได้ว่าในเดือนมีนาคมนั้นจะเห็นว่าดาวไปชุมนุมในเรือนอริเพียบเลยเห็นป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวชุมนุมในเรือนอริมีอะไรบ้างอาจารย์เปิ้ล
เอ่อมีเดิมเนี่ยมีดาวพระราหูเนี่ยย้ายมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะคะปีก่อนเอ่อสิบเจ็ด
สิบเจ็ดตุลาปีสองพันหกสิบหก
ตุลา ค่ะ
ราหูจรเป็นอริเรียกว่าปุตตะอรินะ
ค่ะ แล้วก็
โปรเจกต์โครงการงานบริวารล้วนเป็นปัญหาทำเรื่องผิดพลาดให้ปวดกระบาลล่ำมานะเออแล้วยังเป็นอยู่ล่ำไปจนกว่าจะผ่านพ้นมาห้าพฤษภานุ่นแน่นะ
ค่ะแล้วก็ดาวศุกร์ค่ะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณต้นกุมภามาแล้วค่ะ
อ่า ศุกร์เป็นมหาอุดในเรือนอริ
ค่ะ
ก็แสดงว่าตั้งแต่ต้นกุมภาพันธ์เป็นต้นมา จนถึงพฤษภาคม ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอะไร
ดาวเจ้าเรือนตนุนะคะกับ
แปลว่าตัวเองต
ค่ะตัวัเอง
วเองจรเป็นอริตีความหมายได้สองสถานหนึ่งคือตัวเองทำอะไรก็ไม่ลงล็อกไม่ลงตัวหรือเหนื่อยยากลำบากกายก็สองคือมีทุกขเวทนาอันเกิดขึ้นจากอริก็คือโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรังสารพัดสารพันที่เป็นไป
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
อ่าเห็นไหม
ค่ะแล้วก็ดาวพุธค่ะตอนนี้ดาวดาวพุธเนี่ยนะจะโคจรเอ่อมาอยู่ที่ราศีเมนช่วงประมาณเอ่อเดี๋ยว
อืม ปลายกุมภา
ใช่ค่ะย้ายมาแล้ว
อ่าโอเค
แต่เดี๋ยวจะถอยกลับมาช่วงกลาง
คือคืองี้ดาวพุธและดาวศุกร์มักจะโคจรเป็นอริปุตตะกับคนเกิดราศีตุล
ค่ะอ่ะ
ไอไอสภาพแบบนี้มันเป็นสภาพที่มันไม่ลงตัวจะเอายังไงก็เอายังไงไม่ได้สักที
ค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ยเนี่ยคนเกิดราศีตุลจะต้องเข้าใจโปรเจกต์มีเยอะแยะจริงแต่เดินไม่ได้ยังติดขัดติดขัดเป็นปัญหา เรารู้สึกว่าอึดอัดอึดอัดเต็มประดา เมื่อไหร่จะเปลี่ยนแปลงอาจารย์ไม่ยากครับ หลังวันที่สิบสามพฤษภาพฤหัสบดีย้าย
ค่ะ
จากมุมมรณะ เป็นพินทุบาทย้ายเป็นสุภะแม้เป็นประไม่เสียหาย
ค่ะ
จะเป็นมหามงคลตรีโกณถึงลัคนา ให้ยากเป็นง่าย ร้ายเป็นดีติดขัดเป็นผ่านพ้น ฟันธง อ่ะฟังแล้วชื่นใจไหมจ๊ะ ชัดเจนไหม คุณอันบอกว่าครึ่งปีหลังถึงลงมือได้เต็มที่ ไม่ใช่ เวลาเราต้องการได้ดอกได้ผล อย่าหวังผลเลิศในทันใดแต่ต้องทำเอาไว้เพื่อหวังผลเลิศในครึ่งปีหลัง ไม่ใช่แปลว่าไปรอเริ่มต้นครึ่งปีหลังแล้วตอนที่ดวงดีในครึ่งปีหลังคุณจะเอาอะไรไปดีตรงนั้นใช่ไหม คุณรู้ไหมตอนนี้อาจารย์ทำงานเพียบเลย ดวงตกราศีตุล ลักโหราธิบดีงานเพียบ แต่ไม่หวังผลเลิศตรงนี้ ทำทำให้เต็มที่ตรงนี้ ไม่บ่นไม่โวยวาย ป่วยเจ็บก็ทนทำ ฮึดสู้ทำ และเดี๋ยวพฤษภาคมดวงดีที่ทำตรงนี้ เกิดผล ฟันธง นี่วิธีของผมแบบนี้อ่ะคุณเข้าใจกันไหม ผมจะพูดให้ฟัง เริ่มต้นทำตอนดวงไม่ดีอย่าหวังว่าจะเกิดผลอย่างฉับพลันในทางดีแบบเดี๋ยวนี้ ถ้าวางเขาเรียกว่าจุด break even point จุดคุ้มทุนจุดคืนทุนเกิดเกิดประจักษ์เกิดสำเร็จมันต้องหลังพฤษภาถ้าเกิดคุณที่ว่าเดือนมีนาเมษาพฤษภาหลังวันที่สักประมาณวันที่
กลางกลาง
สิบสามไปแล้วนะเออจะเกิดผลแล้วคุณทนตนเหนื่อยตรงนี้ได้คุณทำไปคุณไม่คิดอะไรทำเลยทำเลยและทำอะไรต้องรอบคอบรัดกุมเพราะมันมีสิทธิ์ทำตอนนี้ผิดพลาดคือตอนนี้มันยิ่งบีบคั้น
กลางกลาง
เพราะดาวไปชุมนุมในเรือนอริ
ค่ะ
อริมันแปลว่า ชุมนุมพร้อมเลย
ค่ะ
ลุมเลยลุมเลยตอนนี้
สี่ดาวแล้ว
ท่านคนเกิดราศีตุลตอนนี้ต้องมีของดีติดตัวตอนนี้นะ
กลางเดือน ค่ะ
องค์พระราหูเต็มองค์ทรงครุฑเนี่ยสร้างไว้แต่ไม่ค่อยโปรโมทนะครับมีเนื้อนวโลหะแล้วองค์ละรู้สึกจะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือเท่าไหร่เนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่แต่พิธีดีคือคือสังเกตไหมอาจารย์ไม่ค่อยโปรโมท
ใช่ ค่ะ
อาจารย์มันจะมาโปรโมทเหรียญหลักร้อยเพราะอาจารย์เป็นเป็นห่วงคนว่าเดี๋ยวไม่มีสตังค์แต่ยามนี้บอกเลยมาเอาไปเถอะมีไม่เยอะหรอกเนื้อนวโลหะ
เหลือไม่น่าเยอะค่ะอาจารย์ไม่น่าเยอะ
อ่าเนื้อนวโลหะนะเนี่ยเป็นเป็นเหรียญไหมเป็นรอยองค์ใช่ไหม
เป็นใช่ค่ะรอยองค์
องค์ตรงกลางไหมนั่นคือเต็มองค์ตรงกลางนะเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยสูงสี่เซนเนี่ย
ค่ะ
นี่ใช้องค์นี้เลยสุด ติดต่อที่รายดีแอดอุรุปัก
ค่ะ
มีไม่เยอะหรอก
ใช่ค่ะ
นว
ไม่เยอะ
โลหะครบสูตรและที่สำคัญโรงงานช่างสมรหล่อและหลอมโลหะผสมสุดเลยนะใช้ของดีแบบนี้จะได้แบบมีพลังเอาละ ตุลเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการเงินตอนนี้ดาวการเงินจรเข้าเรือนสุภะแต่มน
ค่ะ
ได้เงินมาจ่ายเงินไปได้เงินมาจ่ายเงินไป
เอาเงินไป
มนแปลว่าหมุน
ค่ะ
หมุนเงินหมุน เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีตุลในเรื่องของการเงินคุณจำไว้นะคุณจะลงล็อกลงตัวมากหลังพฤษภาคมไปแล้ว ตอนนี้มันเดือนมีนา ซึ่งมันวิกฤตสุดเลย สุดเพราะดาวการเงินวิปริตเห็นไหมมนตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาถึงแปดพฤษภาที่มันร้ายกว่านั้นคือดาวที่มันจรในเรือนอริเพียบเลย
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนมันต้องมีปัญหา เพราะฉะนั้น ปัญหาคืออะไรคนที่เขาชื่นชมนิยมกันคือคนที่ยิ้มได้เมื่อภัยมาอาจารย์ยิ้มสู้เห็นไหม ไม่กลัวหรอกนะก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องงานเรื่องเงินความรักช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนต้องตั้งสติสำหรับราศีตุล อย่าประมาทอย่าสติแตก ตั้งสติยอมรับสภาพยอมเสียในบางอย่างที่ควรเสีย เสียไปได้ไม่เป็นไรหรอกเราไม่เคยมีมัน นะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ มันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงของชีวิตนะครับ และจะลงทุนอะไรใหญ่ๆอย่าเพิ่งลงทุนนะดีแล้วถ้าปลอดภัยสุดคือหลังสิบสามพฤษภาคมเข้าใจไหมครับ นี่คือความในใจนี่คือประสบการณ์นี่คือชีวิตจากชีวิต
ค่ะ
แล้วเมื่อมันผ่านพ้นวันที่สิบสามพฤษภานะ ชีวิตของคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นไปสู่ความรุ่งโรจน์เพราะนับตั้งแต่สิบสามพฤษภาจนถึงวันที่หนึ่งตุลาดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวของบุญคุณความดีโคจรเข้าเรือนอะไร
ภพสุภะของดวงชะตาค่ะ
แปลว่า
แปลว่าบุญจะนำพาความสุขความสำเร็จมาสู่เจ้าชะตา
บุญจะนำพาความหวังและความปรารถนาไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะ
สุภะแปลว่าความสำเร็จคนเราจะไปสู่ความสำเร็จก็ต้องมีความหวังความปรารถนา
มีความหวัง ค่ะ
จงหล่อเลี้ยงความหวังและรอคอย นะแต่ถ้าเกิดจะทำอะไรตอนนี้เริ่มต้นพอได้แล้วมันมันไม่ลำบากนักก็ค่อยๆทำไปก่อน ก็ค่อยๆทำแบบไปก่อนเพื่อเพื่อทำไว้รอมันเกิดปรากฏยิ่งใหญ่เพราะเดี๋ยวตรงนั้นมันดีแล้วเราไม่ทันมันนะ
ค่ะ
แล้วหลังจากวันที่สองตุลาคมเป็นต้นไปถึงยี่สิบสองธันวาเกิดอะไร ดูให้ยาวเลย
อ๋อ ก็คือดาวพฤหัสบดีจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนกัมมะ
แปลว่า
แปลว่ามหาอุดเนี่ยคือสูงเด่นเป็นสง่า คือจะมีเกณฑ์ โปรเจกต์โครงการหรือว่าการทำกิจกรรมกิจการเกี่ยวกับเรื่องของงานที่ใหญ่
ทั้งงานราชงานหลวงงานส่วนตัวงานที่คิดทำงานที่ทำร่วมกับใครก็ตามทีจะรุ่งโรจน์โชตนายิ่งนักเพราะมหาอุดแปลว่าสว่างไสวไปทั่วโลกธาตุดุจพลังแห่งปัญญาความสำเร็จพระอาทิตย์เป็นสิบสิบดวงสว่างวาบในเรือนการงานในรอบสิบสองปีเป็นจังหวะที่หนึ่งและเป็นจังหวะที่สองเดือนพฤษภาคมของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าไปอีกหกเดือนโอ้โหนี่จุดสุดเลยนะ
ค่ะ
สุดๆเพราะนั้นยังไงอาจารย์ยังไม่ได้กลัวอะไรเลยมันจะไปอย่างนี้นะก็ขอให้ราศี ตุลได้เข้าใจเอาละครับนี่คือสิ่งที่อยากบอกกล่าวให้รู้และเข้าใจ